สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะในคลิปนี้ครูก็จะมาแนะนำให้นะคะทุกคนได้รู้จักกับวิชา BTEC Sports นะคะ ซึ่งจะเป็นวิชาที่ว่าด้วยเรื่องของวิทยาศาสตร์การกีฬา แล้วก็จะมีบางส่วนที่เกี่ยวข้องกับธุรกิจการกีฬาด้วยนะคะ จะเป็นหลักสูตรอาชีวศึกษาที่ใช้สำหรับนักเรียนในประเทศอังกฤษนะคะ ตามหลักสูตรของประเทศอังกฤษ ซึ่งวิชา BTEC Sports นี่นะคะ มีรายละเอียดอะไรบ้างเดี๋ยวเราจะมาดูกันนะคะ วิชา BTEC Sports นะคะ มีชื่อย่อนะคะคำว่า BTEC ย่อมาจาก Business and Technician Education Council นะคะ ก็จะเป็นคุณวุฒิทางการศึกษาสายอาชีพค่ะ ตามหลักสูตรของอังกฤษนะคะ แน่นอนว่าถ้าพอพูดถึงสายอาชีวะเนี่ย เราก็จะต้องเรียนรู้นะคะ ทั้งเรื่องของทฤษฎีแล้วก็ภาคปฏิบัตินะคะ เพื่อที่จะนำไปประกอบอาชีพนะคะ ซึ่ง BTEC เนี่ยมันไม่ได้มีเฉพาะในสายกีฬาเท่านั้น แต่มีหลากหลายสาขา ไม่ว่าจะเป็นการโรงแรม การท่องเที่ยวนะคะ หรืออาจจะเป็นสายช่างกลโยธานะคะ หรืออาจจะเป็นสายพยาบาล ผดุงครรภ์อะไรพวกนี้ก็มีเช่นเดียวกันนะคะ ซึ่งคุณวุฒินี้นะคะ มีทั้งหมด สาม ระดับนะคะ สามารถนำไปต่อยอดเพื่อประกอบอาชีพได้เลยหลังจากที่จบการศึกษาแล้วนะคะ ในรายละเอียดที่ครูได้ให้มาอยู่ตรงนี้นะคะ ก็ดูด้านล่างตรงนี้จะมีอยู่ สาม ระดับได้แก่ BTEC First นะคะ ก็คือเท่ากับระดับ จี ซี เอส อี หรือ ไอ จี ซี เอส อี เรียกง่ายๆว่าเทียบเท่ากับคุณวุฒิม หก นะคะ BTEC First เนี่ย ถ้าจะเรียนให้จบจริงๆ ก็จะต้องใช้เวลาประมาณ สอง ปีนะคะ โดยประมาณ ถัดไปจะเป็น BTEC Nationals นะคะ ตัวนี้ก็จะ เรียนยากขึ้นมานิดนึงนะคะ จะเท่ากับระดับ A level และสุดท้ายจะเป็น BTEC Higher Nationals นะคะ ก็คือจะเท่ากับระดับ Bachelor Degree หรือมหาวิทยาลัยนะคะ ปี หนึ่ง หรือปี สอง นั่นเองนะคะ ซึ่งตรงนี้เนี่ยนะคะ คนที่อยากจะทำอาชีพไม่ว่าจะเป็นนักกีฬาหรือว่าทำอาชีพเกี่ยวข้องกับการกีฬาในหลายๆสาขานะคะ สามารถที่จะมาเลือกเรียนสาขานี้ได้เพื่อที่จะนำไปประกอบอาชีพนะคะ ในสายกีฬาต่อไปนะคะ สำหรับวิชา BTEC First นะคะ ที่วันนี้เนี่ยเราจะมาทำความรู้จักกันนะคะ จะเป็นหลักสูตรของปี สองพันสิบสี่ นะคะ ซึ่งยังใช้อยู่ในประเทศอังกฤษปัจจุบันนี้ และนี่คือหน้าตาของหนังสือเรียนนะคะ BTEC Sports ตัวนี้นะคะจะเป็นสาขาวิชาที่ออกแบบมาเพื่อบุคลากรที่ต้องการจะเรียนต่อด้านกีฬานั่นเองนะ ก็คือเอาง่ายๆไม่ใช่บุคลากรก็ได้เป็นนักเรียนที่อาจจะเป็นนักกีฬาอยู่แล้วด้วยนะคะ เพื่อที่จะได้มีพื้นฐานความรู้เกี่ยวกับกีฬานั่นเองนะคะ สิ่งที่เรียนหลักๆก็คือ ในหัวข้อตรงนี้นะคะ เห็นไหมคะ ตัวแรกคือ principles of training principles of training ก็คือหลักการทั่วไปเวลาที่เราจะออกแบบการฝึกซ้อมนะคะ มีอะไรบ้างที่จะต้องคำนึงถึงนะ อันต่อไปค่ะ sports leadership นะคะ sports leadership หมายถึงการเป็นผู้นำทางกีฬา ยกตัวอย่างเช่นเป็นโค้ช เป็น manager อะไรประมาณนี้นะคะ หรืออาจจะเป็นคุณครูที่สอนด้านพละศึกษาประมาณนี้นะคะ ต่อไป training program design ก็คือการออกแบบนะคะ โปรแกรมการฝึกซ้อมนั่นเองนะคะ เราก็จะเอาหลักการจากในข้อหนึ่งเนี่ย principles ตัวนี้นะคะ มาออกแบบการฝึกซ้อมนะคะ ต่อไปนะคะ อันนี้เป็นเรื่องจำเป็นและสำคัญมากๆเลยสำหรับคนที่อยู่ในแวดวงกีฬา คือต้องมีความรู้เรื่องเกี่ยวกับ anatomy นะคะ แล้วก็ physiology anatomy หมายถึงเรื่องเกี่ยวกับ โครงสร้างของร่างกายประเภทกระดูก เส้นเลือด เส้นเอ็นอะไรประมาณนี้นะคะ ต้องรู้จัก ส่วน physiology นี่พูดถึงหลักการที่เคลื่อนการร่างกายเคลื่อนไหวนะ พูดถึงการเคลื่อนไหวของร่างกายนั่นเองนะคะ โดยการใช้ข้อต่อใช้กล้ามเนื้อในลักษณะต่างๆ นั่นเองนะคะ ถัดไปจะเป็น lifestyle and well-being นะคะ lifestyle and well-being ก็คือพูดถึงวิถีชีวิตนะคะของคนที่สามารถจะออกกำลังกายได้ดีกับคนที่อาจจะไม่ค่อยออกกำลังกายนะคะ แตกต่างกันอย่างไร แล้วก็ well-being ก็คือการรักษาสุขภาพให้ดีนะคะ เราสามารถทำได้อย่างไรนะคะ ถัดไปอันนี้จะเป็น sport psychology นะคะ psychology หมายถึงทางด้านจิตวิทยานั่นเอง ก็คือเรียนรู้ว่าเราจะมีหลักการในการที่จะนำด้านจิตวิทยาเนี่ยมาช่วยเหลือพัฒนาปรับปรุงนะคะ ศักยภาพของนักกีฬาได้อย่างไรนะคะ ถัดไปจะเป็น sports business ว่าด้วยเรื่องของการทำธุรกิจด้านกีฬานะคะ ซึ่งก็จะมีพื้นฐานเล็กๆ น้อยๆนะคะที่น่าสนใจ และสุดท้ายนะคะจะเป็น profiling sports performance ก็คือการทำ profile นะคะ หรือข้อมูลทั่วไปของนักกีฬานั่นเองนะ เพื่อที่จะนำเสนอตัวเองในฐานะนักกีฬา แล้วก็สามารถที่จะโยกย้ายทีมได้ อาจจะเข้าสู่ในระดับ professional ได้นะ แต่ว่าวิธีการที่จะสะสมข้อมูลนำมาเป็น profile เนี่ยต้องทำอย่างไรนะคะ ก็อันนี้คือทั้งหมดที่อยู่ใน BTEC Sports นะคะสำหรับวิชา BTEC เนี่ยนะคะสามารถนำไปต่อยอดเป็นอาชีพได้หลากหลายเลยนะคะ ดูจากในสไลด์นี้เนี่ยจะเห็นเลยว่าโอ้อาชีพเยอะมากเลยนะ ลองดูซิว่ามีอะไรบ้าง ดูฝั่งนี้เช่น sports performer หรือ athletes นะคะ อันนี้คือเป็นนักกีฬาแน่นอน เรียนตัวนี้เป็นนักกีฬาได้นะคะ เป็นโค้ชก็ได้นะคะ ถัดไปเป็น sports science ก็คือเป็นผู้ที่ออกแบบการฝึกซ้อมที่เหมาะกับการนำวิทยาศาสตร์เข้ามาเกี่ยวข้องนั่นเองนะคะ อาจจะใช้เครื่องมือในการช่วยพัฒนาศักยภาพอะไรประมาณนี้นะคะ ถัดไปจะเป็น sport psychologist นะคะ ก็คือเป็นนักจิตวิทยาด้านการกีฬา อันนี้สำคัญมากๆเลยนะคะ ในการแข่งขันกีฬาเนี่ยเราไม่ได้แข่งกันเฉพาะร่างกายอย่างเดียวถูกไหมคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยคนที่สามารถที่จะเล่นกีฬาได้ดี จะต้องสามารถมีเขาเรียกว่าศักยภาพด้านจิตวิทยา แล้วก็มีกำลังกายกำลังใจที่ดีประมาณนี้นะคะ ดังนั้นเนี่ยนักจิตวิทยาก็จะช่วยเหลือในเรื่องนี้นะคะ ถัดไปจะเป็น physiologist นะคะ physiologist ก็คือเป็นเหมือนกับ physio ก็คือดูแลเรื่องของสุขภาพร่างกายโดยทั่วไปนะคะของนักกีฬานะคะ พัฒนาศักยภาพในเรื่องของ กล้ามเนื้อส่วนต่างๆ ข้อต่อต่างๆ อะไรประมาณนี้นะคะ ถัดไป Sports Analyst นะคะ นี่คือนักวิเคราะห์กีฬานั่นเองนะ อันนี้ก็จะไปทำงานด้านสื่อแล้วประมาณนี้นะคะ ถัดไป Scout นะคะ อาชีพ Scout เนี่ยก็จะต้องมีคุณวุฒินะคะ ในต่างประเทศเนี่ย คุณจะต้องเรียนเพื่อที่จะได้คุณวุฒิที่เหมาะสมถึงจะสามารถไปเป็น Scout ได้นะคะ ถัดไป Team Manager ก็คืออผู้จัดการทีมนั่นเองนะคะ ก็จะทำหน้าที่หลากหลายในการดูแลทีม ทั้งดูแลลูกทีมดูแล บุคลากรที่อยู่ในทีม รวมถึงการจัดการเรื่องของการฝึกซ้อม การเดินทางไปไปแข่งอะไรประมาณนี้นะคะ Sports Dietitian Dietitian หมายถึงนักโภชนาการนั่นเอง ก็คือคนที่ทำหน้าที่ดูแลเรื่องของอาหารการกินของนักกีฬานะคะ Sports Manager นะ อันนี้ก็คือผู้จัดการนะคะทีมฟุตทีมฟุตบอลไม่ใช่ทีมกีฬาหลายๆทีมอะไรประมาณนี้นะ ถัดไป Sports Marketing นะคะ ก็คือทำเรื่องของการตลาดให้กับทีมกีฬานั่นเอง ก็คือนอกจากเป็นนักกีฬาแล้วเนี่ย บางทีอาจจะต้องอาไปถ่ายโฆษณา ไปทำแคมเปญการกุศลอะไรประมาณนี้นะคะ ฝ่าย Marketing เนี่ยก็จะดูแลเรื่องภาพลักษณ์ แล้วก็หารายได้ให้กับทีมด้วยนั่นเองนะ ถัดไปอันนี้หลายคนอาจจะอยากเป็นนะ Sports Journalist หรือว่า Sport Blogger นะคะ ก็คือแน่นอนเป็นผู้สื่อข่าว หรือว่าเขียนบล็อกเกี่ยวกับกีฬานั่นเองนะคะ ถัดไป Sports Clothing and Gear Design นะคะ Clothing ก็คือเสื้อผ้านั่นเองนะ Gear ก็คืออุปกรณ์นะคะ อาจจะออกแบบเสื้อผ้านักกีฬา หรือว่าออกแบบอุปกรณ์แข่งขันกีฬาเป็นต้นนะคะ ถัดไป Sports ที วี Producer นะคะ ก็คือเป็น Producer ในการถ่ายทอดกีฬาประมาณนี้นะคะอ่ะอันนี้ก็จะเป็นอาชีพที่เกี่ยวข้องกับด้านสื่อเช่นกัน ถัดไป Sports Doctor or Medical Support นะคะ แน่นอนอันนี้เป็นแพทย์ประจำทีมประมาณนี้นะคะ ถัดไปจะเป็น Sports Event Manager นะ อาชีพนี้เนี่ยจะเป็นอาชีพที่น่าสนใจก็คือการจัด อีเวนท์ที่เกี่ยวข้องกับการแข่งขันกีฬาต่างๆขึ้นมานะคะ ซึ่งอันนี้เนี่ยลองไปดูเช่นอย่าง ฟีฟ่า เวลาเขาจะจัดงานขึ้นมาเนี่ยเขาจะมีทีมนะคะที่จะทำ Event Manager ขึ้นมานะคะใหญ่โตมากมายนะ ตัวนี้ก็สำคัญเช่นเดียวกัน ถัดไปจะเป็น Stadium Maintenance นะคะ Maintenance หมายถึงการทำนุบำรุงรักษานะคะ Stadium ก็คือสนามกีฬานั่นเองนะคะ และสุดท้ายก็คือ Sports Public Relations ก็คือเป็นประชาสัมพันธ์ด้านกีฬา ซึ่งจริงๆตัวนี้ก็อาจจะทำหน้าที่ร่วมกับ Sport Marketing ประมาณนี้นะคะ ร่วมมือกันนั่นเองนะ จะเห็นได้เลยว่ามีหลากหลายมากนะคะ ในสาขาที่ BTEC Sports เนี่ยสามารถนำไปใช้ต่อยอดได้นะคะ นอกจากเป็นนักกีฬาเป็นโค้ชอะไรนี้เราสามารถทำอาชีพอื่นๆที่เกี่ยวข้องกับกีฬาได้ด้วยนะคะ ดังนั้นเนี่ยนะคะ อันนี้เนี่ยก็จะเป็นโอกาสสำหรับเด็กๆที่เป็นนักกีฬาอยู่แล้วนะคะ แล้วเราก็จะได้รับความรู้นะคะ ด้านต่างๆที่เกี่ยวข้องกับกีฬาไปด้วย ไม่ใช่แค่เล่นกีฬาอย่างเดียวนะคะ เพราะว่าในอนาคตเนี่ยนะคะ หากเราอายุมากแล้วหรือว่าอาจจะโชคไม่ดีบาดเจ็บอะไรประมาณนี้ทำยังไงเราถึงจะยังสามารถได้อยู่ในกีฬาที่เราชอบนะคะ สามารถที่จะได้ทำงานที่เกี่ยวข้องกับกีฬาได้ ดังนั้นเนี่ยการเรียนวิชา BTEC Sports ก็จะช่วยเหลือเราในเรื่องของความรู้นะคะที่จะเอาไปต่อยอดได้ในด้านกีฬา ซึ่งเกี่ยวข้องกับด้านต่างๆ ไม่ใช่แค่เป็นวิทยาศาสตร์การกีฬาอย่างเดียว แต่ว่านำไปทำธุรกิจต่างๆ ได้ด้วยเช่นเดียวกันนะคะ สุดท้ายนี้นะคะ ครูก็ขอฝากนะคะ ให้เด็กๆทุกคนที่กำลังจะเรียนวิชา BTEC Sports นะคะ ตั้งใจเรียนนะคะ แล้วก็พยายามใส่ใจในเรื่องต่างๆ นอกเหนือจากแค่ดูกีฬาอย่างเดียว หรือว่าพัฒนาร่างกายของตัวเองอย่างเดียว แต่เราจะต้องพัฒนาองค์รวมทั้งหมดเลย คือทั้งจิตใจนะคะ สร้างความแข็งแกร่งทางจิตใจ สร้างความแข็งแกร่งทางร่างกาย ส่งเสริมความรู้นะคะ ความรอบรู้ในด้านต่างๆด้วยนะคะ โอเคค่ะ แล้วนี่ก็คือทั้งหมดที่เป็นรายละเอียดที่เกี่ยวข้องกับวิชา BTEC Sports นั่นเองนะคะ ถ้าใครมีคำถามอะไรสามารถที่จะ คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปนี้ได้นะคะ แล้วเดี๋ยวเราก็จะมาตอบคำถามกันเนาะนะคะ ขอบคุณมากนะคะสำหรับการติดตามค่ะ ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะคะ แล้วก็ไปติดตามดูได้ในช่อง Thai BTEC Sports นะคะ ซึ่งครูก็จะนำเสนอ รายละเอียดเกี่ยวกับวิชา BTEC Sports ไว้นะคะ อย่าลืมไปกดดูนะ โอเคค่ะ สวัสดีค่ะ